ดูดิครับถูกแบบ โอ้โหสิบงวดย้อนหลังนี่คือชนะแปดงวดนะครับแล้วปกติสูตรพิเศษเนี่ยเขาจะไม่ไม่ได้ถูกเยอะขนาดนี้นะเพราะว่าปกติมันเลขมันน้อยฮะเลขมันน้อยกว่ามันสามสิบหางสามสิบสองหางแค่นั้นเนี่ย เขาก็จะไม่ถูกติดกันมากนะครับไม่เหมือนสูตรวายุ นะครับจะถูกห่างๆกันหน่อยแต่มันก็คุ้มอะนะ ทีนี้พอถูกเป็นแผงอย่างนี้มันก็เลยเข้าเกณฑ์เรียกว่าหวยติดดาวนะครับสามดาวเอาไปเลยสวัสดีครับคลิปนี้ก็ เจอกันเหมือนเดิมครับปรมาจารย์หนึ่งเดียวนะฮะอ่าหวยไทยนะฮะหวยรัฐบาลไทยนี่ก็ ถูกกันยับยับนะครับนะสองตัวบน สองตัวล่างสามตัวบนนะถูกหมดเลยนะเดี๋ยวเราไปตรวจกันบ้านกันนะสำหรับ สัปดาห์นี้เนี่ย มีหวยที่ เอ่อ สูตรเดินเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะใครที่เอ่อเป็นแฟนหวยไหนก็ตามนะครับมีโอกาสดีทุกแบบ เกือบทั้งตารางเลยเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง เอ่อสำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก SharkFin นะครับ SharkFin ก็เป็นแอปพลิเคชันสูตรหวยนะครับคุณสามารถที่จะเลือกดูสูตรหวยคำนวณนะถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ยฟรีนะครับสูตรผสมหรือว่าพวกหวยหุ้นอะไรพวกนี้ก็จะมีราคาอยู่นะครับเนี่ยนะคุณกดไปที่ตรงนี้ก็ได้นะครับนะมันก็จะมีแพ็กเกจสมาชิกนะครับถ้าเป็น Super วี ไอ พี ก็ดูได้ทุกหวยเลย ถ้าเป็นเอ่อ ห้าอ่าอะไรนะ ถ้าเป็น แพ็กเกจเล็กๆนะครับก็อาจจะเป็น beginner พวกหวยลาวอะไรเงี้ยก็สี่สิบเก้าบาทนะครับ ก็สามสิบวันส่วนถ้าท่านแบบสนใจแบบเออใช้กันยาวๆเลยนะครับเก้าสิบวันก็ถูกมากนะครับหกสิบวันบวกสามสิบวันนะกดซื้อได้เลยใช้ได้ทั้งเอ่อ คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็พวก Apple Pay อะไรต่างๆนะครับ เอาละ แนะนำกันนิดนึงนะฮะ ก็ สำหรับรัฐบาลไทยนะครับอ่าสำหรับคนที่ไม่รู้นะว่าแบบเอ๊ะไปดูสูตรตรงไหนนะพอคุณกดเข้ามาใน ในสูตรคำนวณนะครับ หรือแม้แต่ สูตรผสมก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันก็จะ เข้ามาที่หน้าสูตรหวยนะครับคุณกดเลือกหวยที่ต้องการได้ถ้าคุณเป็นสมาชิก วี ไอ พี Super วี ไอ พี พวกนี้นะคุณสามารถเลือกหวยได้ทุกอันเลย แล้วมันจะมีไอ้นี่บอกคือไปดูคู่มือได้นะมันมีคู่มือแบบว่าละเอียดมากนะครับนะดูใน channel ของเรานะครับที่เป็นคู่มือนะแล้วก็กดดูสูตรอย่างเงี้ย นะแต่อันนี้ สูตรจะไปออกนู่นนะฮะแปดวันก่อนหวยออกนะครับ กดดูสูตรตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันจะมีสูตรชุดหนึ่งให้เราไป ไปดูนะครับแต่แต่ว่าจะใช้สูตรไหนในการเล่นเนี่ยก็ต้องดูคลิปของเรานะครับก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ เอาทีนี้ เรามาดูว่างวดที่แล้วเป็นไงบ้างนะครับสำหรับ หวยสูตรวายุนะครับนะก็ถูกกันไปแบบยับยับเลยนะครับเพราะว่า เออสูตรวายุเนี่ยสองตัวบนเห็นไหมครับก็เป็นแท่งเขียวเนาะอย่างที่บอกคือเขามีการอ่าเอ็กซเรย์เข้าไปดูใกล้หน่อยงวดงวดก่อนๆเนี่ยก็คือ สองงวดเนี้ยสองตัวบนเนี่ยเขา ติดเบิ้ลใช่ไหมครับติดเบิ้ลนะติดเบิ้ล เป็นเป็นเป็นเลขเบิ้ลนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ก็เลยเนี่ยไปดูได้นะครับนี่เห็นไหม งวดงวดที่แล้วเนี่ยศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับงวดนี้เก้าสี่นะครับนั้นเก้าสี่ก็ถูกไปนะฮะ แล้วก็สองตัวล่างอ่าสองตัวล่างนี่ถูกเป็นฟันปลานะครับก็คือว่า ถูกงวดเว้นงวดทีนี้ เอ่อเมื่องวดที่แล้วเนี่ยมันไม่ถูกเนี่ยอาจารย์ก็เลยบอกว่ามีโอกาสมากเลยที่ว่าเอ่อสองตัวล่างครับสูตรวายุเนี่ยมันจะถูกนะครับเพราะว่าเขาเขาเดินแบบนี้มาสักประมาณเอ่อสี่ห้างวดแล้วนะครับ แล้วส่วนสองตัวบนเนี่ยก็คืออั้นมาสองงวดนะครับเพราะว่าโดนเลขเบิ้ลไป ก็เลยโดนทั้งสองอันทีนี้โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย พอเขาถูกสองตัวล่างเนี่ยก็ถูกสองตัวบนไปด้วยอ่าสามตัวบนไปด้วยนะครับ นะครับอันนี้ก็คือสามตัวบนนะครับก็ถูกไป เลขมันเยอะหน่อยนะครับสำหรับสูตรวายุนะเลขเป็นร้อยหลักเลยนะครับก็ดูดูดูไอ้ไอ้นี่แล้วกันครับ ดู budget ส่วนตัวนะครับนะจริงๆอ่ะมันก็เคยถูกถึงสี่งวดติดกันเลยนะไอ้สามตัวบนเนี่ยนะครับซึ่งอาจารย์นะยังไม่ค่อยได้แนะนำให้เล่นสอง สามตัวบนเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันถูกยาก ก็ไม่เป็นไรเล่นเล่นสองตัวดีกว่านะครับ เอาละ ทีนี้เนี่ยพอทราบแล้วรัฐบาลไทยเป็นไงนะอ่ะเราไปตรวจ ตรวจกันบ้านของ หวยอื่นอ่ะไม่ใช่ไปดูกันว่า งวดวันที่เอ่อตั้งแต่สามถึงเก้าเนี่ยช่วงสัปดาห์เนี้ยเราควรจะเล่น หวยอะไรดีนะครับเริ่มจากหวยลาวนะหวยลาว หวยลาวเนี่ยคนเล่นกันเยอะนะครับฉะนั้นอาจารย์ดูมาให้แล้วนะสองตัวล่างนะครับใช้สูตรวายุนะครับ อย่างนี้พอดูดูเสร็จปุ๊บบางคนเอ๊ะอาจารย์แล้วสูตรมันอยู่ไหน ก็บอกว่าใช้สูตรวายุคุณก็ไปกดดูในแอปครับกดดูสูตรปึ้งเข้าไปอย่างนี้อ่าวันนี้ไม่ได้ออกรางวัลมันก็เลยดูไม่ได้นะ พอได้พอใช้สูตรวายุปุ๊บโอเค เราก็ เช็คได้นะครับว่าเออเราใช้มาร์ติงเกลช่วยได้นะครับนะสำหรับหวยลาวนะเพราะว่ามันไม่ได้ออกติดกันทุกงวดแต่มันออกงวดเว้นงวดฉะนั้นเนี่ยงวดไหนที่ออกไปแล้วงวดต่อไปเราก็อย่าเพิ่งไปเล่นนะครับหรือถ้าเราจะเล่นเราก็ต้องเล่นแบบทบทุนนะครับเล่นแบบทบทุนก็คือมาร์ติงเกล นะเรื่องมาร์ติงเกลไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็ต่อไปครับฮานอยครับ ฮานอยธรรมดานะฮานอยธรรมดาก็สองตัวล่างใช้วายุเช่นเดียวกันเห็นไหมมันเดินคล้ายๆกันนะ เดินแบบฟันปลาเนี่ยไอ้ลาวกับฮานอยเนี่ยนะครับ ฉะนั้นมันคนละหวยกันนะคุณลองดูดิ เอออย่างนี้นะ อันนี้ฮานอย อ่ามันเดินคนละแบบนะแต่มันเดิน pattern เดียวกันก็คืองวดเว้นงวดงวดเว้นงวดแบบนี้นะครับมันก็พอจะเดาทางง่ายนะ นะสำหรับฮานอยแล้วก็ฮานอยพิเศษครับ ฮานอยพิเศษก็เป็นสองตัวบนนะฮะใช้วายุนะครับแบบนี้ก็ถือว่าเดินดีแต่ไม่ดีที่สุดในตารางนะจะบอกให้เพราะมันเยอะมากเลยสำหรับงวดนี้เดี๋ยวช่วงสัปดาห์นี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกัน เอ่อเสร็จแล้วก็ฮานอยผ่านไปนะครับ ไปอย่างรวดเร็วแล้วเพราะมันเยอะนะครับเอามาฮานอย วี ไอ พี อีกฮานอย วี ไอ พี นะครับ สองบนสองล่างเนี่ยใช้วายุได้นะครับเขาก็ไม่ได้เดินดีเดย์มากนะครับแต่ก็พอไหวสำหรับคนที่เอ่อชอบชอบเล่นชอบเล่นฮานอยนะครับนะ ขาดกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นสาวกนะครับต่อไปลาวประตูชัยครับ ตระกูลลาวประตูชัยเนี่ยให้เราไปที่เอ่อ สองตัวบนเนี่ยครับสองตัวบนไปที่สูตรโบราณนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาเดินดีมาระยะหนึ่งแล้วนะไม่ใช่เพิ่งเดินดีนะฮะมีแบบผิดบ้างงวดสองงวดนะครับแต่ว่า โดยส่วนใหญ่จะถูกนะเกือบหมดเลยนะครับ แล้วก็สองตัวล่างนะครับไปสูตรพิเศษนะครับแบบนี้ โอ้ถูกเป็นแผงเลยแบบนี้นะครับนะสี่งวดติดกันละ ทีนี้ มันก็ยังไม่ใช่สูตรที่ดีที่สุดนะณวันนี้อยู่ดีนะครับ อ่ะเราไปลาวสันติภาพกันนะครับ ลาวสันติภาพเนี่ยออกทุกวันเหมือนกันนะครับ สองล่างนะไปวายุเลย นี่ ก็เดินเป็นแผงเหมือนกันนะครับสองล่างนะครับวายุ แล้วก็ประชาชนลาวนะครับประชาชนลาวเนี่ย สองตัวล่างเนี่ยเราไปสูตรพิเศษดีกว่าเพราะสูตรพิเศษเอ่อทุนน้อยนะครับ นะดูเลยครับถูกแบบ โอ้โห สิบงวดย้อนหลังนี่คือชนะแปดงวดนะครับแล้วปกติสูตรพิเศษเนี่ยเขาจะไม่ไม่ได้ถูกเยอะขนาดนี้นะเพราะว่า ปกติมันเลขมันน้อยฮะเลขมันน้อยกว่ามันสามสิบหางสามสิบสองหางแค่นั้นเนี่ย เขาก็จะไม่ถูกติดกันมากนะครับไม่เหมือนสูตรวายุ นะครับจะถูกห่างๆกันหน่อยแต่มันก็คุ้มอะนะ ทีนี้พอถูกเป็นแผงอย่างนี้มันก็เลยเข้าเกณฑ์เรียกว่าหวยติดดาวนะครับสามดาวเอาไปเลย นะครับ ต่อไปครับลาวทีวีครับ ลาวทีวีนี่เอ่อสองบนนะครับใช้สูตรวายุนะ ลาวทีวีสองบนใช้สูตรวายุโอ้โหเขาถูกมาระยะหนึ่งแล้วนะไม่ใช่เพิ่งถูกนะครับประมาณสองอาทิตย์แล้วที่ติดติดกันนะครับ นะสูตรวายุโอ้โห เรียกได้ว่าไอเนี้ยแปดงวด สิบงวดย้อนหลังนี่แปดงวด ถูกนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ win rate นะ สองตัวล่างนะครับสองตัวล่างสองตัวล่างไปดูสูตรไหนครับ สูตรพิเศษนะครับเอ่อสูตรพิเศษนะครับไม่เห็นไหมสูตรพิเศษเขาไม่ได้ถูกถี่มากปกติจะไม่ได้ถูกถี่มากนะครับ แต่กำไรเขาเยอะนะสูตรพิเศษเนี่ย แล้วก็เอ่อลาวสตาร์ครับ ลาวสตาร์สูตรพิเศษครับ เอ่อ ลาวสตาร์สองบนสูตรวายุอะโทษที อ่าก็ เรียกได้ว่าเป็นฟันปลาเหมือนกันครับแต่ไม่ได้สูตรที่ดีมากนะครับเพราะว่าจะเห็นว่ามีสูตรที่ดีอื่นๆเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะลองดูนะครับว่าถ้าสูตรไหนดีมากๆสำหรับเราก็ไปเล่นสูตรนั้นเพราะมันง่าย นะอย่าไปเล่นไอ้ที่มันเล่นยากนะครับ ลาวสามัคคีนะครับสองตัวล่างวายุนะ อ่านี่ก็เป็นไม่ได้เป็นแผงนะครับแต่เขาเรียกถูกสูตร ถูกแบบฟันปลานะครับจะเป็นแบบนี้ นะเล่นง่ายเหมือนกันแต่ก็ยังไม่เยอะไม่ดีที่สุด ลาวกาชาดครับ ลาวกาชาดเนี่ยเอ่อ สูตรพิเศษสองตัวบนนะโอ้อย่างเงี้ย คือคือถ้าเป็นสูตรพิเศษเนี่ยถ้าเดินแบบนี้ก็ถือว่าดีมากละดูดูสิบงวดย้อนหลังก็ได้นะครับถูกตั้งเจ็ดงวดนะ ก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับ ติดดาวให้เลยนะครับนะ แล้วก็ลาว เอช ดี ครับลาว เอช ดี สองล่างสูตรพิเศษนะ อ่าก็ช่ำๆกันไปนะครับนะ เลือกได้เลยนะครับอันไหนที่ติดดาวเนี่ยเล่นไปเลยอีกอันนึงนะครับเอ่อหวยมาเลนะครับที่หลายคนติดตามอยู่นะครับสองตัวล่างสูตรพิเศษเนี่ยคือเขาเดินแบบนี้มาเอ่อเขาออกสัปดาห์ละสามงวดฉะนั้นสามสิบนี่สิบประมาณสิบ สิบสัปดาห์แล้วนะครับเนี่ย <laughs> คือเดินแบบนี้มาสิบสัปดาห์แล้วนะฮะเออมันจะมีบ้างที่แบบผิดสามงวดเลยนะครับมันก็มีบ้างนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่จะผิดแค่งวดเดียวนะครับซึ่งถือว่าดีมากสำหรับสูตรพิเศษนะครับ นะหวยมาเลนะ นะสิบสัปดาห์แล้วอ่ะเออ ยังค้างเติ่งอยู่เลย นะสามดาวไปเลยนะครับต่อไปหวยกัมพูชา หวยกัมพูชาสองตัวล่างนะครับเราไปวายุกันดีกว่า นี่โอ้โห หวยกัมพูชานี่แถวบ้านใครมีเล่นบ้างไอ้นี่มันเดินแบบนี้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย น่าจะเกือบเกือบเอ่อนี่หกสิบวันใช่ไหมครับอันนี้จะสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบงวดแล้วอะสี่สิบวันแล้วอะที่เดินเดินแบบนี้นะ เล่นง่ายนะครับอ่ะมีมีมีแพ้สามงวด อยู่หน่อยนึงนะครับแต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วนี่ก็คือแบบ ถูกเกือบทุกงวดเลยนะครับกัมพูชานะ อ่าหุ้นไทยโอ้โห เซ็ต Index นี่ร่วงเละเทะเลยนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยนะครับยังส่งยังส่งหวยหุ้นไทยได้กำไรอยู่นะฮะนี่ดู เขาแบบเรียกได้ว่าสิบงวดย้อนหลังก็คือสองสัปดาห์นะฮะ ชนะถึงเก้างวดเลยนะครับ ถือว่าหุ้นไทยใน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 มุมมองของหวยนะมันมันทำเงินดีนะฮะนะสูตรวายุนะครับแต่ว่าตลาดหุ้นไทยมันห่วยมันแย่มากนะครับตอนนี้อย่าไปเล่นมันนะครับ อ๋อถ้าคุณเล่นให้คุณเล่น ทีเฟกนะครับเพราะว่าคุณ short ยาวๆเลยกำไรเยอะ อียิปต์ครับ อียิปต์อืมอียิปต์สัปดาห์นี้โผล่ขึ้นมานะครับ อียิปต์สองตัวบนโบราณนะครับ นะก็ใช้ได้อยู่นะครับไม่แย่นะครับไม่แย่ใช้ได้ ดาวโจนส์เฮ้ย ดาวโจนส์กลับมาแล้ว ใช้สูตรอะไร ใช้สูตร พิสูตรพิเศษนะครับสองตัวล่างดาวโจนส์ว้าวดาวโจนส์กลับมาแล้ว โหดาวโจนส์นี่คิดถึงมากนะครับนะอันนี้เขาใช้สูตรพิเศษชนะถึงเจ็ด งวดนะย้อนหลังเนี่ยไอ้สิบ สิบงวดนี้ชนะถึงเจ็ดวันนะครับเนี่ย ก็ถือว่า ดีมากนะครับณช่วงนี้นะ ติดดาวเลยสามดาวไป อังกฤษก็ไหวอยู่ใช่ไหมอังกฤษสองตัวบนเนี่ยพิเศษนะครับ อังกฤษสองตัวบนพิเศษอ่าก็ฟันปลานิดนึงนะครับเล่นมาติงเกลหน่อยไม่ได้ perfect มากยังยังไม่ถึงกับติดดาวนะครับ ฮั่งเส็งบาย โอ้เยอะละงวดนี้นะครับฮั่งเส็งบายนะครับสองบนนะครับสูตรพิเศษก็ จัดกันไปนะครับจุกๆนะครับเริ่มเริ่มเดินดีแล้วเห็นไหมปกติ มันมันเว้นมาระยะหนึ่งละ อ่าเห็นไหม สองตัวบนเริ่มจะเดินมาดีเห็นไหมก่อนหน้านี้มันเดินไม่ดีอ่ะแล้วช่วงหลังเดินติดกันอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาเรียกสูตรเดินนะครับ แล้วก็จีนเช้านะครับนะ เล่นวายุไป วายุทั้งบนทั้งล่างเลยอุ้ย นะสองตัวบนก็เล่นได้นะครับวายุเห็นไหมครับเดินเป็นแผงเลย สองตัวล่างก็เดินเป็นแผงเหมือนกันแสดงว่าคุณเล่นทั้งบนทั้งล่างเนี่ย ช่วงหลังเนี่ยครับก็จะกำไรค่อนข้างสูงนะครับเพราะมันถูกทั้งบนทั้งล่างเลย อ่ะ โอเคก็ถือว่านะ ใครที่ ติดตามอยู่นะโอ้โหต้นอันไหนติดดาวมั้งเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้โหเจ็ดตัวเจ็ดเจ็ดหวยนะครับที่ติดดาวฉะนั้นก็เล่นอย่างระมัดระวังนะครับเล่นไอ้ที่มันเล่นง่ายๆนะอย่าไปเล่นหวยที่มันแบบเออถ้าสูตรมันยังไม่เดินช่วงนั้นเราอย่าไปเล่นมัน นะขอให้ทุกท่านนะครับถูกหวยแล้วก็โชคดีทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ